หนูเล็กนะคะ เจ้าของบอกว่ามันเป็นเรื้อนเป็นยีสต์รักษาไม่หายสักที เดี๋ยวก็เป็น เดี๋ยวก็เป็น เขาไม่มีเวลาดูแล ก็เลยให้ แต่ถ้ามีลูกก็จะขอตัวหนึ่งเดี๋ยวนะ นี่ดูเนี่ย นี่ ถ้าบ้านใครเป็น ลองรักษาวิธี นี้ไม่รู้จะหายไม่หายนะคะ แต่นี้วันที่สอง ก็คือเมื่อวาน อาบน้ำให้ ให้กินบาเวกโต้ไป กินบาเวกโต้ไป แล้วก็นี่แหละ อาบน้ำแล้วก็ทา อันนี้มีอะไร กำมะถัน ขมิ้นผง น้ำมันมะกอก แต่ว่าถ้ามีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ย ก็จะดีนะคะ ดี ดีกว่าน้ำมันมะกอก ก็ทา เมื่อวานก็ทาไปรอบนึงแล้ว แต่วันนี้จะทาทับ ทาทับ ทานทั่ว นี่เป็น เป็นหมดเลยนี่ ทั้งขาใต้ท้องนี่ ขาหลังนี่ เป็นหมดเลย ไม่ปิดแต่ตรงนี้ เนี่ย ตรงตูดนี่กับตรงนี้แล้วพรุ่งนี้ก็จะทาทับอีกรอบ ถ้าสูตรนี้มันหาย ก็เผื่อใครอยากเอาไปทำแล้วรักษาหมาที่บ้าน ก็ลองเอาไปทำนะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์ คือถ้าน้องเป็นนะก็สงสารน้องนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ น้องหนูเล็กเนาะ หนูเล็กกินข้าวกับอะไร เลือกกินแต่กับข้าว หนูเล็กนี่ เห็นว่าอย่างนี้ก็เลือกกินนะคะ